ใส่เบิ้งนะพี่น้อง เห็น ถามเขามา ในคลิปนะครับ ว่าหมากยังขายดีหมากยังเป็นตะขายนะครับ เป็นพี่น้องพี่น้องอยากยังเอา มันก็บ่ยากได้แหละครับเบิ่งว่าหมากยังสิขายดี ถามเจ้าของนี่ <laughs> อยากยังเอา โอ้ส้มจีน โอ้ส้มไทย พากันอยากยังนะพี่น้อง โอ้เป็นผู้ค้าอยากอีกแล้วเอาถือตรงไหนโอ้ ข่อยสิอยากยังเจ้าว่าเอา พี่เด้ข่อยว่า เนาะ ส้มจีน นี่ส้มจีน ส้มไทย เฮาอยากยังผู้อื่นก็สิบ่อยากกันนั่นบ่หรือจังได มันมาสิเลือกยาก ส้มจีนส้มไทยบักแตงโมเอาหยังมาขาย หวานครับ ลมหนาวพัดวีวี กับบักแตงโมพี่แล้ว อืม ครับ เบื้องร้านเฮามีหยังบัดเนี่ย มีแต่บักสม สมไทยสมจีน ขายสมได้มันไปซื้อบักแตงโม โอ้ย สะพ่อมันขายบ่ค่อยดีพี่น้อง เอา แบ่งกัน เธอเอาสอง สะพ่อมันขายบ่ดีแหมแต่ผู้ขายยังอยากแตงโมแหม ของเขาเจ้ามาหวานน่ะ อืม หน้าหนาวมันเนาะอากาศแห้งๆเนาะ อากาศแห้งๆแรงๆกินบักแตงโมเข้าไปมันละซึน ตาซึน สรุปให้แล้วเด้อพี่น้องมาหยังสิขายดี หมากเนี่ยมันแซ่บละ หมากเนี่ยเจ้าของอยากละ ยันได้ไปเอาบักแตงโมอยู่มืออื่น แซ่บคักยังวะ